โอ้โอ้อย่างนั้นเลยเหรอลูก เออเอาใหม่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 สิ
เนี่ย
เออ แล้วจะคือจะว่ายังเงาฟังไหม มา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 เล่าเรื่องเล่าเรื่องที่พี่อ่าที่น้องทำหน่อยมาเล่าเรื่องที่น้องทำหน่อยน้อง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 ทำยังไงนะน้องทำตรงเนี้ย
น้องกระโดดไปแบบไหน
อยู่
เออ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 เรื่องเล่าเล่าเป็นนิทานเลยเหรอนี่นี่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้นี่ นี่ตรงนี้นี่ช่วยบอกหน่อยนี่ว่าอะไร บอกก่อน ตรงนี้คือใครทำ ใครทำนี่ พี่พลอย เอา เอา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 จึงจึงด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 ึงจึงดึงดึงจึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึงจึงดึง จึงดึงแล้วก็ดึงดึงดึงจึงดึงแล้วก็ดึงดึงเอาเอาพลอย หนูกินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะหนูกินข้าวกับต้มปลากระพงนะคะ หนูยายเป็นคนต้มให้หนูกินนะคะอุ้ย จับดาแต่ไม่กินปลานะคะกินแต่เห็ด เห็ดหูหนู กินเห็ดหูหนูกินเห็ดเข็ม เห็ดอะไรที่เป็นดอกเห็ดเห็ดอย่างเห็ดแถดเห็ดท่าเขาล่ะตอนเห็ดอยู่ในเมืองมันเห็ดอย่างกูโอ้โหเต็มเลยเจอถึงจึงเจอถึงจึงแล้วก็เจอถึงจึงเจอถึงจึงแล้วก็เจอถึงจึงเจอถึงจึง มะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม กล้วยกล้วยกล้วยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล มะละกอกล้วยแอปเปิลส้ม <laughs> ถูกต้องวะนี่ถูกต้องวะพอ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 ถูกต้องวะ ขันแขว จ้าก่อน จ้าจ้าดูสวัสดีคุณยายก่อน
ตา
สวัสดีค่ะ ขอดาวยังขอดาว
หนาว
ขอดาวให้หน่อยนะคะขอดาวให้น้องพลอยนะคะน้องพลอย
ช่วยช่วยช่วย
เออช่วยๆมะละกอมะละกอมะละกอ ส้มส้มส้ม แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลอุ้ยใครลงมา แอปเปิลมะละกอส้มหวัด <laughs> น้าอาร์ตสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตอนเช้าก่อนสวัสดีค่ะน้าอาร์ตตอนเช้าก่อนเอานี้ออกก่อนเอาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะตอนสวัสดีค่ะก่อน โอ้บังแต่โอ้ โอ้ ป้าจะไหนจังบ่ายสามเหรอมือนี่เร็วเนาะ เจ้าก็นอนบักเงาเลยเด็
บ่ตื่นแต่โดนละ
แมวไหน
เขาขึ้นไปหาเราทีนึง
เอาเตะ โอ้วิทย์พาขึ้นไป มาแล้วนะอาร์ตพาเล่นแล้วทีนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชม สองคนอยู่นู่น
ปุ่มแดงเลย
นะ
ยุงกัดนี่เป็นไหม
มันเพิ่งขึ้นมาวันนี้แหละ รู้ว่าเลือดมันออกกี่ซีซีมุจะว่า ยุงตัวน้อยยังได้ยุงอยู่นะวะ
ยุงไล่ๆหน่อยๆนะ
อืม แบบคอยไปตีทั้งหมดมันนี่แต่ตัวนี้หน่อยแต่ว่าหลายหลายหรือ เพิ่นกับแนวประตูเปิดเนาะ
เปิดออกเปิดเข้า
เปิดออกเปิดเข่าวันนี้ยุงมันก็บินเข่าล้ำก้น มันนี้ย้ายก็ลงมานั่งเรียนอยู่ข้างล่างสันตัว บ่ขึ้นไปนั่งน้ำลาน มันก็สังหารหลานเอาซะ <laughs> ถ้าอยู่ในหันกันไล่ให้อยู่เด้ มันต้องเอาแนวช็อตยุงไปน้ำแม่
อืม ถือให้สอดมากนะ
เออเอาแนวช็อตยุงมาชาร์จอีกย้ายหวีเฮา เอาแนวชาร์จยุง
มาสอดเนี่ยเอาชาร์จนะ
มามามาชาร์จอีกไว้ถ้าเขาไปตีตีงู
คือมากัดกันเลย คือมากัดกันเลย
โอ้เมนยังอ่ะลูกลา
เฮ้ยจะมากัดกันเลย
เม้นเม้นเม้นเอานี่ไงนี่อันนี้คนนี่คนชื่ออะไรเนี่ยเอาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนลูก
จ้าหรือยัง
หยุดหยุดหยุดอย่าขี้โกง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูอย่าขี้โกงน้องเพชรมาน้องเพชรมามาทำหน่อยพี่พลอยทำแล้วมาน้องเพชรทำสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ อย่างนี้ลูกอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะพระอาร์ตไม่รักนะไม่มีใครรักนะลูกเอาเอาสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อนเลยแล้วมามาทำ จะทำดีๆไหม
ทำ ทำก่อน
จะทำดีๆจะเอาไม้เรียวคะ
ทำทำก่อนดูดู
เอาไม้เรียวไหมลูก no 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 หนูหนูทำ
ทำ ก่อน
เอาไม้เรียว <laughs> ไม่ยอมสวัสดีเอาไม้เรียว เอาไม้เอาไม้เรียวหรือสวัสดี ว้าจ้ะว่าจะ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  เอาไม้อะไรเอาไม้แบบ เอาไม้อะไรไม้อะไร แห้งแห้ง เต็มแล้วนี่ เต็มแล้ว
เปลี่ยนมาหนึ่งอันเลย
อืม
เจ้าแม่เหี่ยวบ่
อืม แพมเพิร์ดนี่แพมเพิร์ด
อาเห็นอีสานเขียวปะ จะไปเที่ยวแต่จะเห็นอีสานเขียว
โอ้พ่อเลยไป
อีก เออ ต้องไปพวกมึง
ต้องไปมันใกล้ๆมัน
อีสานเขียว
โอ้นี่
ห้างด้วยนะ
ไม่ต้องไปหรอกยกสวนมาแล้ว
อีสานเขียว
อีสานเขียว
ยกสวนมาแล้วว่าต้องไปเนี่ย
อีสานเขียว
ไม่ได้สับผมไม่ได้อาบน้ำ
อีสานเขียว
ฮ่า
นักปีนป่าย
แพงคือหยัง
นั่นไงได้ดาวแล้วเอาเอาเอ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยปูนเนี่ยนั่น กระเบื้องนี่นี่กระเบื้องนี่นี่
เอาไม่เร็ว
เอามาเลี้ยวนั่ง
สวัสดีค่ะหรือจะเอาไม้เรียว สวัสดีค่ะหรือจะเอาไม้เรียว สวัสดีค่ะหรือจะเอาไม้เรียวพูดสิ
พูด
<laughs> พูดหรือยัง พูดหรือยังคะ พูดหรือยังคะ พูดหรือยัง
ตีตีตี
เอาขี้ขี้คนนั้นขี้เราถอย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 เขาถอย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 น้องเพชรถอยถอยถอยของใหญ่มาเอิดเอิดอ่ายายายาโน่โน่เออ เออ
หยอกกันแล้วพี่น้องหยอกกันหยอกกันไป
อันนี้มาละ อันนี้มาละอันนั้น นี่พี่น้องเพชรมาละน้องเพชรมาละเอ้ย
เอาเอาเอา
กินข้าวไหมอ่ะต้มปลา
ผมปาไม่เลย
เอาโห ต้มปลากระพง
แซ่บดีละอ่ะ
ปลาต้มปลาต้มปูเลยเลย ต้มปลาต้มปลาต้มปลาซดน้ำมีแห้งโกกโกกโกกไปอุ่นให้
เปีย
อย่าเป่าเด้ออุ่นมาแล้วห้ามเป่า
เปีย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 
เออเพชรเพชรเพชร
เผ็ดเหรอกินแล้วเหรอ
เพชร
เปีย
กินแล้ว
เปีย
อืมเพชรเพชรเผ็ดเหมือนกันเพชรเพชรทำยังไงบอกให้นะอาร์ตดูสิ ไม่ไม่ไม่เพชรเนี่ยเพชรทำตรงนี้เนี่ยเนี่ย ไม่เนี่ยแผลเนี่ยตรงเนี้ยทำยังไงนะ
ดูก็แจก
เออ
โอ้ยเหยียบเลยเหรอ
หัวแจก
เหยียบเหยียบเออเหยียบ
เออเออเดี๋ยวเจ็บขาเอาเอาเออเออล้มเลยนี่เจ็บนี่เจ็บมาซอยายอืม
เป็นแผลเลยเหรอ เป็นแผลเลยเหรอ
มันเป็นแผลเลยเหรอลูกนะอาร์ตเป่ายัง อาร์ตเป่าให้หน่อย
เพียง
โอ้ยหาย หาย
ปม
เออโปง แล้วแต่สิว่าหยังเถอะ เฮ้ย
เล็กหน่อยเนาะคือจะบอกจังไหนก็บอกไป
เมื่อคืนนี่ต้องสติเทิงอยากเว้าน้ำพอเทิงอยากเว้าน้ำแม่เทิงอยากเบิ่งโทรทัศน์ นอนหกโมงแลง ตื่นเที่ยงคืน
หาย
ตีสามนอนเมื่อคืน
อืม
เป็นไหนถ่าจนว่าพอมา พออันเอาไปกวยอยู่หันเห็นไหนกับว่านอน
นอนตีสามพอ
น้องเพชร พอมาตอนพวกนี้ก็ลูกนอนนี่เล่นนี่น้ำแม่ แม่มาหอดตีหนึ่ง มาเล่นนี่น้ำลูก
เสือยังคือเปื่อนเดี๋ยวเบิ่งดู
เล่นนี่น้ำลูกหอดตีสาม
เสือยังคือเปื่อนเนี่ย เสือยังคือเปื่อนฮะ
กินข้าวมั้งหัน
เสือยังคือเปื่อนจ้ะ
เล่นสีน้ำพอตัวนี้มึงเศร้านี่สีสม ทาสีเต็มโต๊ะอยู่ ตอนนี้ก็ตื่นมาเศร้าอีกไหม
ป้าป้าป้าว่านอนอีกแล้วป่ะ ป้าป้าว่านอนอีกแล้วป่ะเมื่อเช้านี้
ป๊าป๊าไป ไปงานแล้วไปอัดเพลงแล้ว คือว่าให้ข้าวเดียวกลับมาวันนั้นมาเสียบู
มันก็สิบ่แล้วเนาะล่างบ่ว่าจักรอบเด้ก็สิได้
เออ
เออ
นิดนิดเดียวก็บ่ได้เด้
อาจี้
พี่บอย
เออไหนเรียกที่เรียกพ่อมาที่ลูก
แม่
อ๋อแม่แม่อยู่พ่อไม่อยู่เหรอคะ
ยู
พ่อไปแล้วเหรอคะ
เดีย
พ่อไปกับน้าน้าอาร์ตนมอาร์ตเหรอน้านมอาร์ต เพิ่งนี่สิแม่เพิ่งนั่นสิพ่อ โอ้ยลืมอันโอนเงินให้อันนั้น โทรศัพท์จะโอนเงินให้บ่นี่มีแต่วิทยุ
อืม
สี่ร้อยจังหวะว่าเดี๋ยวสิโอนค่าดักแด้เพิ่น
อืม
สี่ร้อยห้าสิบบาท
อันเพิ่นสิส่ง
เออ
มาบ้านเฮาแต่ว่า
เฮ้ยมาหากัดกันเลย
น้าอาร์ตเจ็บ ขอโทษเลยขอโทษเร็วขอโทษน้าอาร์ตเร็วมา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  มามามาขอโทษหรือยังขอโทษหรือยัง
เดีย
ดักแด้
แม่สี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้โห เอาลี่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 
เอาผัดโอนก็แล่นออกไปเซเว่นถูกไหม
เอาลี่ลี่มาลี่มาลี่ มาลี่เร็ว
โอ้มาแล้ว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 
ชนกัน
ตัวไหนแล่นแผ่นดินตึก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 
อืมเจ็บมือบ่ เข้าปากบ้างไงนี่
เอาเอาใส่มาแล้ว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 
ไปแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่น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 สุดเขินน่ะไม่อาจไม่ได้อาจใส่เด็ดนี่แค่สอง เขินเลย
ไปซ้าย
พอคนมามันคือนกขุมได้วะ
มามามาเร็ว
เอา เด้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  เออ
เย้
เล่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 
เย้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 
เสียงเสียงสะทกสะท้านว่าจะว่า เรียนไหมคุณไหม นี่เราข่อยว่าปวดแอวจังไหนเหมือนข่อยอุ้มบ่โอ้ย แต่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 
ข่อยยกบ่ขึ้นแล้วเนาะข่อยยกย่ำใดข่อยเอาขาข่อยซอย
แต่แต่แต่ แต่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  แต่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 
ยกไปแล้วก็เอาเลยขายกขึ้นซอยใช่ไหม ยกมันบ่ขึ้นแล้วมันมันน้ำหนักแล้ว
แต่แต่แต่ อ๋อ เพลงอะไรอ่ะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย แอปเปิ้ล ไหว โอ้ย โอ้ยไอ้กันนี่พี่น้อง
อะไรไง นี่นี่
Thank you อ่าลาลาลา
ฮะ เฮ้ยโอ้ยขึ้นแล้วมันถือกันไม่ต้องขึ้นไปขึ้นทั้งหน้าพุ่น
มะละกอมะละกอมะละกอแอปเปิ้ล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 มะละกอมะละกอแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วย
ไม่
กล้วยกล้วยกล้วย
ไม่ไม่
เอาไปขึ้นพูดแหม่ไปขึ้นทางพี่พี่
แอปเปิ้ล
พี่
กินกินกิน
ที่ทางไปตัวลูก ที่ทางนี่ไหมครับอ้วน ทำมาทำเผ็ด ทำไอ้กินเผ็ด
ขี่ทางไปเนาะ
เออลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมา
No no no
No no no
โทรศัพท์ลงแล้วโทรศัพท์ลงแล้ว
โอ้ย No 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 ว้าย
No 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 ไม่ไม่
เอาไม่ไม่ไอชิดข่อยมาแล้วไอชิดข่อยมาแล้วไอชิดทึกไป ไอชิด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 จะกัดข่อย ไป ไปกัดคนหลักกัดคนนี้ดี
จะมาปวดขาติ
เออ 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 เออจำดูเขาขี่รถเห็นไหมเขาคาดเข็มขัด
ไม่ไม่
ฟิวฟิวฟิว ฟิว เฮ้ย
ว้า
เออเออหัว อ่าเออ
หัวละอาดออกเมื่อเลย หัวละอาดออกแล้ว มาดูผมละอาดออกสินั่นนั่น นั่นนั่นเห็นไหมนั่น นั่น
เออ
ดึงหู
เออ
เออ โอ้ดังเขาหักเราแม่
No, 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 no.
แม่ ดังนะอาร์ตหักเรา
ไม่เฮ็ดดังไม่ติ
เว้ยเว้ย ดักนักดังเขา ไปยังอย่างนี้ระวังนะ โดดโดดเลยเด้คุณคุณ
โอ้โอ้ยังมาหายา
คุณอ่ะ ยังกะลูก
โอ้
โอ้จะ แม่ ดัง โหลด อ่ะอ่ะไม่หยังพ่อหยังก่อนไม่หยังก่อน อ่ะพ่อหยังก่อนนี่ โอ้ยขี้เนี่ยขี้แบบไหน ขี้แบบไหนลูก เฮ็ดจังไหน
ไม่ไม่ไม่
เฮ็ดจังไหนยายเฮ็ดว่าเป็น
อยากเรียนอีกลูกไหม
ไม่ไม่ไม่
โอ้เนี่ย
โอ้จะว่ามาขวดอีหยังลูกกินเนาะ
หนังสิเฮ็ดไหนอันเฮาสิสิอันเฮาสินะ พลอยจ๋า อุ้ยอุ้ยใครอยู่ข้างบนเราโอ้ใครอยู่ข้างบน ฮึดตึงฮึดตึง ฮึดตึงฮึดตึงฮึด ฮะใครอยู่ข้างบนเราดูเออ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 ดูดิดูใครอยู่ข้างบนเราเออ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  เออ
แหม
เออ
เอาเอา เอาเอาไปเอาอีกเอาคิด เอาไปแล้วโทรศัพท์
เออเออเอากล้องเอา
เอาไปเอาไป
เฮ้ยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับเขาเฮ็ดหยังจ้าเอสิเอออย่าเดือดอ่ะ โอ้โอ้
ดึงผม
เฮ็ดหรือ เฮ็ด
กระโดดเสดังนะอาร์ต
มีใครมาเล่นโทรศัพท์ยายเนี่ย หืม
เอากินน้ำกินน้ำ
เอาน้ำมาให้กินเขาพักยกพักยก เอาน้ำมาให้กิน
กินน้ำก่อน กินน้ำ
ไม่
กินน้ำก่อน เออ
ขอบคุณค่ะ
เอากินสองขวดเลย
มาปม
อืมปลาโป้งคือไงอ่ะ
เป็นเด็ก
โอ้ ต้มต้นตด
นี่เด้คนนั้นใส่
นี่ก็ปม
ใจลูก
ปม
อุ้ยมันอีหลี ว้ามันเก่งแท้ ลูกขึ้นจังหวะตด โอ้ย
แย่งสวย
เก็บผมเลย นี่มาหาดึงผมคน ไม่เป็นผู้ใดเหรอฮะ ไม่ลูกผู้ใดเลยฮะ
จับปบจับ
แย่งแม่แย่งแม่
โอ้ยจว ย
สวยไหม
เนาะ
เหรอ
ยัน
เออ
เจ๊เจ๊เจ๊
เออเจ๊เจ๊
โอ้ย
เจ๊เจ๊เจ๊ เออตามตาม รับโทรศัพท์แล้วว่าเก๋เก๋เอารับไหมรับไหม ผู้ใดโทรเขาเนี่ยเอา เอารับโทรศัพท์เนี่ย หนู รับโทรศัพท์ให้ยายเนี่ยมีคนโทรเขาอ่ะรับรับ
โด
เออ
โด
เอออ่ะ
เดี๋ยวหนูเดิน
เอ ออายุสายนี่มารับเนี่ย บอกเพิ่นก่อนมารับเนี่ยค่ะ ฮัลโหล ย่าย่าแตนบ่
เป็น
ย่าแตนจ้า
เป็น
ขอเงินจัก ขอเงินแน่จักยี่สิบบาทแน่ เออ
ตัน
เออตั้งไว้ เอาน้ำแม่ยี่สิบเอาน้ำพอยี่สิบเอาน้ำยายยี่สิบ
เฮ้ยเขา
มีคนเล่นอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเนาะ
โด โด
มันมันมันใหญ่พอเด่นเนาะเห็นมันหน่อยๆลงก็นี่เลย
เอียงหน่อย
หนาคน
ๆก็ทำนี่แล้ว
บอย
ทำนี่ละ
โมรุดออกมาแล้ว
โอ้ยเห็นอันนี้ เออเออ
ดังก้อง
ตายนาตายนาแล้วมันเจ็บเนาะโอ้ยไม่ มือตีเล็กดังปักไปเลย เออ เอออดทนหลาย
สะหยังพากันสะหยังนี่
อดทนหลายหลาย
กอดกันกอดกันเห็นไหมเร็วๆ กอดกันรักกันรักกันหน่อยเร
จับจับจับ
็ว
เอ้าเหยียบโทรศัพท์ยายทำไมไม่ได้ไม่ได้มันบาปโน่โน่โน่อุ้ยบาปบาปบาปอุ้ยมันบาปไม่เอา
มา
เออมันบาป อืม เก่งค่ะเก่งค่ะ เออ เออ ทำไม เออ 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 เออ
เจ็บ
ๆเหยียบถือนี่แล้ว
น้ำก้อนเพราะว่าเออ
หวีหวีผมหน่อยหนีไว้
เอาหวีหวีผมอุ้ยเฮ้ยอันนี้หลุด จะบ้องจะบ้องจะบ้องจะกระเดบ้องเมื่อย
เอาสิไปจั่งใดมื้อนี้
ต้นไปแก็บ
ฮะ ด้วยไปแก๊บบ่
วิทยุ
ไปเบิ่งร้านนั่นชาร์จแบตอยู่ หน้าปากซอยเด้อ
ที่ท่านอีเหรอ
ขี่รถอีสมไปซองมึงรถอีเหลียง
เออ
เอาลามาแม่แม่อัดไว้แล้ว
ให้เขาเอาอันนั้นมาชาร์จให้
โอ้โยนบ่แน่ให้
นอนเลย สองอันกับสองอัน
สองอันเหรอแม่ถึงทางนี่ยะมันถือขวดน้ำ
เออได้เสียงอะไรสด โอ้ จ้าจ้า เอา
<laughs> ขาแข็งมาก
โอ้
ขาแข็งมาก
จ้า
เพื่อน
เออ
เอามาให้ยายลูกมา
อืมอืม
เอามาให้ยายหน่อย
ท่ายังนี่ท่ายังนี่ท่ายังนี่
เอามาให้ยายหน่อย เอาโคลานเนื้อนี่